ชุมทางดาวทอง
หมูปิ้ง วงดนตรีที่เหนียวเกินคาด ขนาดเป็นวงที่เกิดจากการรวมตัวกันเฉพาะกิจเพื่องานนี้เท่านั้น แต่เขากลับมาได้ไกลถึงรอบนี้ทั้งยังได้อินดี้ฟ้าผ่าเป็นวงแรก รอบที่แล้วเขาทำให้กรรมการและทุกคนต้องทึ่งกับคำแพงเวอร์ชัน funky มารอบนี้เขาจะงัดเพลงอะไร มาทำให้เข้ารอบไปดูกันเลย
วันนี้มั่นใจแค่ไหน
มารอบ
ก็เต็มที่ผมก็ให้เต็มที่ที่สุด
แต่ที่เราสังเกตมันเต็มที่ทุกรอบนะยิ่งแต่
ใช่
ใช่สำหรับวงนี้
มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น มีความเป็นศิลปินสูงสูง
รอบนี้ผมจะเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ
จากที่สนุกสนานเรามาแบบซิงๆกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
โอ้
ไปพบกับเขาเลยข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ย
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเท่าๆออกที่เงาเงาแต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ ก็คุยคุยแล้วก็หายเสียใจ อยู่ได้ คือถึกเธอตอนเฮารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากหยัง เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บอยู่ทนทนคำว่าใจง่ายก็สิหักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดอีเพอคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงเฮาก็เพราะสำนั้นเขาก็แค่แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเฮาก็เก็บเอามาปลื้มอ่านไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั่งให้ได้ที่โตบ่ได้คิดหยัง คิดถึงเธอตอนเฮารู้สึกดีแต่เพิ่นไปบ่ได้ลาจากยา เริ่มมีหวังแต่ก็ต้องหมดหวังนั่งซื่อๆก็รู้สึกเจ็บ เจ็บจึงต้องทนย้อนบ่ใจง่ายตอนที่หักไผก็ใจอักเสบเขาก็ไปไปตามสเต็ป แต่เฮาเสือกจริงจังอีหลี ขอบใจและที่มาแค่ให้เธอคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงเอาก็เพราะสำนั้นเขาก็แค่แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเขาก็เก็บเอามาปลื้มมานไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดเขานั่งให้ได้ที่โตบ่ได้คิดหยัง ขอบใจเด้อที่มาเฮ็ดให้เพ้อคิดว่าเฮาเป็นคนสำคัญ แต่ความจริงเอาก็เพราะสำนั้นเขาก็แค่แค่คนทั่วไป คุยจบก็ลบทิมเขาบ่ได้เสียดายเขาก็เก็บเอามาปลื้มมานไปยิ้มไปขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮานั้นให้โดยที่โตบ่ได้คิดหยังจังใดก็ขอบใจเด้อ ขอบใจโต อีหลี
โอ้โห ละมุน
เป็น
เป็นไงคะ
ละม่อม
เพลงช้าที่สะกดคนฟังมาก
เดี๋ยวเรามาถาม
กลมกล่อมมากในดนตรี
คณะกรรมการเลยไหม
ครับผม
ฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
เอาฝั่งไหนก่อนคะ
ที เอ็ม จี Record Surf Music ลายไทย Record และ เอ็ม เอ็ม Family ครับ
สัดส่วนพวก unison ต่างๆเป๊ะมากใช่ไหมขึ้นซึบซึบซึบนั่งนับดูฮะ ไม่มีหลุดเลย มืออาชีพครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
มีด้านด้านนี้จะมีเสริมเพิ่มอะไรอีกไหมคะ
มีอะไรเสริมไหมครับ
มารอบที่แล้วนี่จัดเต็มมาก รอบนี้อย่าหลุดหรืออย่า drop แต่วันนี้มาอีกแบบ สุดยอดครับ สุดยอดครับ ขอบคุณครับ
แสดงว่ามาตรฐานรักษาได้
มาตรฐานไว้ได้ทางด้านนี้ครับ
เชิญ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะฮะก็ เบสกับกีตาร์กับกลองเนี่ย ไปด้วยกันได้ดีมากฮะหนึบนะฮะขอให้โชคดีครับผม
ด้านหน้าของเราค่ะ
ด้านหน้าครับผม
สี่คนเนี้ยอยากให้ผมสนุก เขาก็เล่นให้ผมสนุก อยากให้ผมเศร้า เขาก็หยอดเศร้าๆให้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ คือคุณจะเล่นกับอารมณ์ผมอย่างนี้เลยเหรอครับ
นี่
ครับ ขอบคุณที่คุณเล่นดนตรีวันให้เราฟังขอบคุณที่มาวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
พี่สามารถคะ
ฟังแล้ว หลุดเข้าไปอยู่ในเพลงด้วยจริงๆแล้วก็ตอนนี้ก็งงละไม่รู้จะแต่งเพลงอะไรให้ร้องละ